สวัสดีครับกลับมาพบกับอินทีเรียเพลียช่างและผมปาล์มบุญยวีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะแต่งตัวหล่อๆอย่างนี้เราเข้ามาอยู่ในเมืองนะครับข้างหลังของเรานี้ก็คือ Boconcept Flagship Store นะครับที่ Decorscape Thonglor นะ
วันนี้เขามีงาน Grand Celebration นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกัน ตามไปดูกันครับ
BoConcept นะเป็นแบรนด์จากเดนมาร์กนะครับ
ที่เขาก่อตั้งแบบยาวนานมากนะครับ ด้วยดีไซน์แบบ Danish ที่สวยงามและใช้งานได้จริง จริงๆก่อตั้งมาตั้ง เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วนะ ส่วนที่ไทยนะครับ ก็ถ้าใครไปพารากอนบ่อยๆก็จะเห็นโชว์รูมนะครับ
มีที่ไทยมาเนี่ยสิบปีแล้วนะ พอปีนี้ครบ สิบ ปีนะครับเขาก็เลยเฉลิมฉลองด้วยการมาเปิด flagship store ที่นี่ซะเลยนะครับที่ Decorscape Thonglor นะครับโชว์รูมที่นี่นะครับใหญ่โตมากนะครับมี สอง ชั้นนะที่นี่นะครับเขาตกแต่งด้วยคอนเซ็ปต์ The Art of Living Danishly นะครับก็คือเป็นแนวความคิดการใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบชาวเดนมาร์กนะครับแนวคิดเนี่ยสะท้อนถึงวิถีชีวิตที่เขาใส่ใจในรายละเอียดนะครับทั้งในเรื่องของการตกแต่งบ้านการออกแบบการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยนะก็คือมีความเรียบง่ายแต่ว่ามีฟังก์ชันนะใช้งานได้จริงไม่หรูหราเกินไปนะครับแต่ว่าต้องใช้งานได้ดีและมีคุณภาพนะและที่สำคัญคือเฟอร์นิเจอร์ของ BoConcept นะครับจะมีความ timeless ก็คืออยู่ได้ยาวๆ บางดีไซน์ที่เราเห็นเนี่ยออกแบบมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังดูทันสมัยอยู่ได้ในยุคนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูตัวไฮไลท์ข้างล่างกันดีกว่านะเขาจะมีตัวที่แบบว่า iconic เลยที่เห็นแล้วต้องรู้เลยนะว่าเป็น BoConcept แน่นอน
มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ Imola Chair ตัวนี้นะครับเก้าอี้สุด iconic ที่เราคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในไอคอนของ BoConcept เลยนะ ดูดีไซน์เขานะครับ มีความโค้งเว้าอันเนี้ยคือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากลูกเทนนิสที่แบบผ่าครึ่งนะครับเฟอร์นิเจอร์ของ BoConcept ทุกตัวเนี่ยเขาเน้นเรื่อง craftsmanship นะครับ งาน detail พวกเดินตะเข็บหรือเส้นสายพวกเนี้ยก็คือเป็นการทำมือทั้งหมดนะครับ นอกจากตัวเก้าอี้แล้วนะเขายังมีตัว footstool ตัวนี้ด้วยเข้าคู่กันเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการนั่งนะ material พวกเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนสีเปลี่ยนทุกอย่างได้เลยนะครับ มาปรึกษากับทางทีมดีไซเนอร์ของเขาได้ครับ ต่อไปนะครับ Salamanca โซฟาตัวนี้นะ ตัวเนี้ยเขาดีไซน์สไตล์โบฮีเมียนนะครับ ประมาณยุค เจ็ดสิบ อะไรเงี้ยนะ ดีไซน์ของโซฟาตัวนี้นะครับ จุดเด่นก็คือมันจะมีความเตี้ย แต่ว่าเบาะเนี่ยมันจะลึกนะครับ เขาจะมีหมอนอิงมาให้ด้วย เราสามารถขยับหมอนได้นะครับ แล้วก็ตัวโซฟาเนี่ยเขาจะมีโมดูลรูปแบบต่างๆนะครับ เราสามารถเอามาจัดวางสลับตามฟังก์ชันตามแปลนของบ้านเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาตัว I ตัว L หรือว่าจะเป็น Daybed อะไรเงี้ยก็มีครบทุกอย่างนะครับ ตัว Material นะครับ อย่างที่บอกว่าเราสามารถปรับเปลี่ยน วัสดุได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้ามี texture หลาย ๆ แบบนะครับ หรือว่าจะเป็นหนังนะครับ ก็สามารถเลือกสีเลือกวัสดุได้ทั้งหมดนะครับ อีกตัวไฮไลท์ของ BoConcept นะครับ ก็เป็นโต๊ะตัวนี้นะ San Diego Round Table ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของมันก็คือมันสามารถ extension ได้นะครับ สามารถยืดขยายออกมาได้นะครับ ดีไซน์โต๊ะตัวนี้นะครับก็จะมีความเรียบง่ายแต่ว่ามีฟังก์ชันนะ ตัว top นะครับ ดีไซน์ก็ทำให้ดูเหมือนบาง แต่ว่ามีความแข็งแรงนะครับ ยิ่งเห็น fitting ข้างล่างนี้ไหมดูแบบว่าจริงจังยิ่งใหญ่นะ แข็งแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวขาตรงเนี้ยดีไซน์เป็นร่องฟลุตตรงนี้นะครับทำให้ขาโต๊ะตัวนี้ดูไม่ทึบนะ แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนวัสดุได้ทั้งหมดนะครับ ตัว top เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเป็นเซรามิกลายหินนะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นวีเนียร์โอ๊กก็ได้นะครับ หรือว่าตัวขาตรงเนี้ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นสี natural ได้นะครับ San Diego Round Table ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกว่ามันสามารถ extension ได้นะครับ ถ้าเกิดแบบว่า เพื่อนบ้านมาหลายคนนะ แค่ดึงออกมานะครับ fitting มันเบามากนะ คือแบบ ลื่นปืดลื่นปืด แล้วก็ ปิดกลับไปทำคนเดียวได้ไม่หนักนะ แค่นี้โต๊ะก็ใหญ่ขึ้นละ อ่านี่นะครับ New Limited Edition Collection Sweet Art นะครับ นี่เป็นเก้าอี้แล้วก็เหมือนเป็นสตูนะ ได้แรงบันดาลใจมาจาก Danish Pastry นะครับ หรือว่าพวกขนมอบของเดนมาร์กนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีความโค้งมนน่ารักน่ารักนะครับ Furniture Collection Sweet Art อันนี้นะครับ มีขายแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ เป็น Limited Edition ถ้าเกิดใครสนใจก็ต้องรีบเข้ามาซื้อกันนะครับ นอกจากเฟอร์นิเจอร์แล้วนะก็ยังมีของตกแต่งสวยๆที่ช่วยเติมเต็มบรรยากาศภายในบ้านให้ดูอบอุ่นเป็น Danish แท้ๆเลยนะครับ โดยแต่ละชิ้นเนี่ยถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ว่ามี detail ใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟตั้งพื้นตั้งโต๊ะ รูปตกแต่งผนังนะครับ กระจกเงา หรือว่าหมอนอิงผ้าคลุมที่ทำจากผ้าที่มี texture ต่างๆกันนะครับ ทั้งกำมะหยี่ลินินนะครับ มีโทนสีอบอุ่นแบบ Scandinavian ของตกแต่งอย่างแจกันนะครับ ของตกแต่งบนโต๊ะนั่นนี่เพียบเลยนะครับ ใครที่กำลังแต่งบ้านสไตล์ Scandinavian นะครับ Japandi Minimal หรือว่า modern นะครับ contemporary ก็ยังได้นะครับ ก็สามารถมาช้อปปิ้งที่นี่กันได้นะครับ พวกวัสดุพวกนี้นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือว่าเป็นหนังนะครับ โทนสีต่างๆ พวกนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ คอนเซปต์ของ Natural Element เขาเน้นความยั่งยืนนะ คือใช้วัสดุทดแทนนะครับ อย่างพวกนี้นะครับก็จะเป็นเซรามิกที่ทำทดแทนหินจริงนะครับ หรือว่าตัวนี้ก็จะเป็นวีเนียร์ไม้โอ๊กนะครับทำสีย้อม ที่ Boconcept Flagship Store แห่งนี้นะครับ ไม่ได้เป็นแค่โชว์รูมอย่างเดียวนะ เขายังตั้งใจให้เป็น designer hub ด้วยนะครับ ก็คือดีไซเนอร์ทุกคนเนี่ยพาลูกค้ามาช้อปปิ้งแถว Thonglor อะไรเงี้ยนะ อยากหาที่นั่งคุยนะครับ สามารถแวะเข้ามาที่นี่ได้นะ มาเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่เนี่ย ก็สามารถมาคุยกับทีมดีไซเนอร์เปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนสีเปลี่ยน รูปทรงอะไรเงี้ยตามข้อจำกัดนั้นๆของเขาอะนะเขายินดีเปิดพื้นที่ให้ดีไซเนอร์ทุกคนเข้ามาใช้งานด้วยนะครับ วันนี้นะครับนอกจากจะพาทุกคนมางาน Grand Celebration BoConcept Flagship Store ที่ Decorscape Thonglor แห่งนี้แล้วนะครับ
ก็ยังได้พามาดูเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจในการแต่งบ้านสไตล์ Scandinavian กลับบ้านไปเต็มที่เลยนะครับ ถ้าใครนะครับกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ในสไตล์ Scandinavian Japandi นะครับ หรือว่า Danish Danish นะครับ ก็สามารถมาสัมผัสประสบการณ์ The Art of Living Danishly ที่นี่ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับอินทีเรียเพลียช่างก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามดูครับ สวัสดีครับ